ก็ขอกราบความเคารพกับพระอาจารย์นิคมกับท่านอาจารย์ผันนะสำหรับผมเองก็คือพระครูโสภณคณาทรวัดป่าเนินกลางตำบลหอมอำเภอปราจีนบุรี ก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานสัมมนาพระวินัยเกือบทุกครั้งครับ ปีที่แล้วก็ได้โอกาสไปที่ลานารีสอร์ท ปีนี้ก็มาอยู่ใกล้ๆกันอยู่ที่จากปราจีนมานี่ก็ประมาณ80กิโล วิ่งไปวิ่งมานะ ก่อนงานก็ได้มาร่วมงานอยู่หลายครั้งอยู่ นะผมก็ดีใจภูมิใจครับที่ได้มาร่วมงาน สัมมนาแบบนี้มันหาได้ยากนะเพราะเราได้ศึกษาความถูกต้อง แล้วก็ดีใจกับโยมที่ได้เข้ามาร่วมในกิจกรรม ได้ฟังพระธรรมวินัย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ถูกต้องแล้วก็ จะได้ปฏิบัติตามจะได้อุปถัมภ์พระให้ถูกต้องด้วย จะได้อนุเคราะห์พระให้ถูกต้องด้วยโยมถ้าพระ ศึกษาถูกต้องโยมก็ศึกษาถูกต้องจะได้อนุเคราะห์เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ศาสนาเราก็จะได้เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันเนาะ งั้น ทุกวันนี้บางทีก็สอนแบบโยมผิดๆกันไปพระก็ทำผิดโยมก็ทำผิด นะอาตมาก็ไป ผมเองก็ไปหลายๆงานนะหลายๆงานตามที่ต่างๆส่วนมากเวลาเขาจะรับประเคนก็ชนกันนะครับจับชนกันไปก็ฉันกันไป โยมก็จับชนไปพระก็ฉันกันไปเงี้ย ส่วนมากเราจะเห็นลักษณะนี้กันมากนะแต่ถ้าโยมได้มาศึกษาตามหลักคำสอนพระเจ้าเราจะได้อุปถากพระถูกต้องพระก็จะได้ อยู่อย่างพระสุขด้วยกันอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเนาะ ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเนาะก็เป็นพระเถระก็บวชมานานเหมือนกันโยม แต่ไม่ค่อยได้ศึกษาพระธรรมวินัยเท่าไหร่ ก็ยังดีใจภูมิใจที่ได้เข้ามาได้ฟัง ได้ความรู้จากพระวิทยากรทุกๆรูปนะ ที่เราก็มีความเราก็ได้อ่านบ้างแล้วแหละแต่ยังไม่เข้าใจชัดเจน แต่เมื่อเราไม่ได้ฟังตรงนี้เราจะได้มีความเข้าใจชัดเจนมากขึ้น อันไหนที่เราสงสัยมันจะได้คลายสงสัยอันไหนที่เราได้ชัดเจนก็ชัดเจนมากขึ้นไปเราก็ได้ไปค้นคว้าอีกผมก็ขอขอบคุณทุกๆองค์เนาะขออนุโมทนากับวิทยากรทุกๆรูปที่ได้ มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วขออนุโมทนากับญาติโยมทุกๆคนที่ได้ ให้ความ ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานในครั้งนี้ก็ขอให้ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดหากสิ่งนั้นประกอบด้วยธรรม นำตนให้พ้นจากทุกข์ขอความปรารถนาจงสำเร็จทุกประการเทอญ